คราวนี้เกษตรกรหลายคนผู้เลี้ยงหมูเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเริ่มถอดใจและไม่อยากเลี้ยง เพราะว่าถึงแม้ว่าเนื้อหมูจะราคาแพงแต่เมื่อทนเลี้ยงไปหมูก็ต้องตายอยู่ดีปศุสัตว์จังหวัดพะเยาค่ะเขาเลยมีการลงพื้นที่ไปสำรวจผู้ประกอบการรายย่อย ถามว่าใครบ้างที่ต้องการเลี้ยงหมูต่อ ซึ่งคาดว่าภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้จะทราบจำนวนทั้งหมดค่ะ คอกหมูนี้ค่ะ ให้ดูก่อนเลยถูกทิ้งร้างแบบนี้เลย คอกหมูนี้เป็นของเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูชาวจังหวัดพะเยา ปริมาณหมูที่หายไปจากระบบ มีหลายตัวเลยนะคะ ที่ตายไป เขาบอกว่าปัจจัยเนี่ยมาจากโรคระบาดทำให้สัตวแพทย์สมบัติสุภปรากรปศุสัตว์จังหวัดพะเยาค่ะเขามีการสั่งการให้ปศุสัตว์อำเภอ เข้าไปสำรวจผู้ประกอบการรายย่อยที่ต้องการที่จะกลับมาเลี้ยงหมู หลังจากที่มีมาตรการสนับสนุนจากรัฐบาลโดยอ้างอิงจากนายประภัสร์โพธสุทน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าทางรัฐบาลจะเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยเลี้ยงหมู โดยสนับสนุนแม่พันธุ์หมูจำนวน 2 ตัว และหมูขนาดเล็กจำนวนอีก 20 ตัวค่ะ รวมทั้งเงินกู้จากธกส.ไปด้วย ซึ่งขณะนี้ทางปศุสัตว์จังหวัดได้ทำการสำรวจข้อมูลของแต่ละพื้นที่ และก็ประเมินสถานที่ หรือว่าผู้ประกอบการที่จะทำการเลี้ยงหมูต่อ ว่ามีความพร้อมในการที่จะดำเนินกิจการต่อไปหรือไม่ ซึ่งคาดว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะทราบจำนวนผู้ประกอบการทั้งหมดที่จะเข้าร่วมโครงการค่ะ และคราวนี้ค่ะทางปศุสัตว์เขาก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ว่ามีมาตรฐานในการเลี้ยงหมูต่อไปหรือไม่ เพื่อเพิ่มปริมาณหมูเข้าสู่ระบบต่อไปด้วยค่ะ